สอง สองพันแปดร้อยห้าสิบกว่าสองพันแปด
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ แม่ขาวมา เอ่อ เฮ็ดแปลงผักคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิเป็น สำหรับคลิปนี้สิเป็นอ่า เดินระบบไฟค่ะ พี่น้อง ต้องใช้ไฟค่ะใช้ไฟมาปั่นน้ำค่ะ ไปสิใช้ไดปั่นน้ำขึ้นจากน้ำหนองสระค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง สร้างเพิ่นต่อไฟให้ซะก่อนค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิพาไปเบิ่งสร้างเพิ่นต่อไฟจ้ะ
ซื้อมาสอง
อ้าวเขาซื้อมาสองหมื่นนะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็สร้างไฟ พุ่นก็สร้างไฟค่ะ
สายไฟ
อืมเฮาสิต่อไฟจากนี่ค่ะ พี่น้อง ต่อไฟจากเถียงนี่ค่ะ ลงไปแปลงผักค่ะพี่น้อง
พี่พี่เอาขึ้นที่ละรถเลย สายไฟนี่ละรถ
<laughs> สร้างไฟจำเป็นเด้อค่ะ พี่น้องสร้างไฟจำเป็นค่ะ เฮาสิพ่วงลงไปพู้นค่ะ แปลงผักแม่ขาวอยู่พุ่นค่ะ อยู่ทุ่งนาพุ่นจ้ะ ระยะก็สิ ระยะทางเดินสายไฟไปพ่วงไฟไปก็สิประมาณร้อยเมตรนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง มีน้ำหนองสระนั่นแหละจ้ะ
ยังไม่ได้หาไม้ค้ำ
โทรศัพท์มาไป ซื้อน้ำ แต่ว่าเขาเขามาอยู่เดียว แต่ว่าเหมือนเขายังมาซื้อแล้วมาขึ้นยานเมาเมาอีดีซุ่มนี่เขามันอยู่ก็ได้ มันสองกลมเนาะ โอ้ย เป็นจังไดคือดึกกี่ไร่ไปเนาะ เป็นแต่เขาเลยเนาะ
อืม นั่น โอเคเลยบาดนี้
ว่าไป เอา ตายเลยเนาะบัดนี้เนาะ
สายนั่นละ ดึงโลด อ่า
โอ้ยตัวว่าจะสิบล้อละมันปาน
โก้ปัญญัง
ขาดก็หลับ
บ่ขาดดอก
ถึงมาก มาผ่านเรื่องนั้นนั่น โอ้มันหยัง ลวดบ่ ฮะ
แม่น
เมื่อคืนก็เมาเหล้างุ้มมืดตัว ทำทางคนแน่เนาะ โอ้ย ไปกี่กันนั่นอยู่
อืม
แปดเมตรขึ้นมา นั่นแม่โคพักพักพักแรกนั่น บัดนี้มันมีอีกพักหนึ่งนี่ที่มันมันโจกขึ้นดินอยู่นี่ สี่ร้อยรถนี่ออกออกซ้ำนี่มันสิซ้ำไดคั่น เต้ากบลงยังบืนขึ้นบ่ได้เนาะ
แต่ว่าช่างไฟนี่บ่คือแม่นบ่
อย่าว่าจะคือตู่สิงนี่ล่ะกดกดเงินบ่เป็น กูย่านกูหยิบออกมาบ่ได้ว่าซั่นไปหัดไปไปกดให้กูแนวว่าซั่นเล็บมือกูสั่นว่าซั่น
เออ <laughs>
<laughs> สิบอกเขาว่ากดบ่เป็นเขาบอกเนี่ยฟอร์ม
ฟอร์ม <laughs> ฟอร์มผู้เฒ่ากดเอ
นี่ เออ
ที เอ็มบ่เป็น
นี่อันนี้ละนี่เนี่ยกูย่านมันบ่ออกมานี่เล็บมือกูมันสั่นว่าซั่นตั้งเกิดอยากหอยไปครับพ่อใหญ่บัวครับโอ้ยพ่อใหญ่บัวว่าสิว่าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ว่าเนาะ
<laughs> ฟอร์มติ
ความงานคักว่ะ อันว่าเฮ็ดเป็นยามใดก็เอิ้นไปกดบัดซุมื้อบ่เอิ้นไปกดแล้วซุมื้อนี้ไปสอนให้เป็นหมด <laughs> โอ้คนเฮานี่ก็ ย้านเสียฟอร์มบ่สิว่าเฮ็ดบ่เป็นซั่น นี่แล้วต่อดึงมานี่ก็ได้สายไฟ
อืม
ดึงผ่านมานี่เลย เอาไปจั่งใดก็ได้ดอก ว่าเงินเปะอันเดียวนี่แหละมันใช้วิธีใด มันคือเป็นแบบมันคือเป็นแบบ ขึ้นสองออกอันเดียวเลย เอาไปใส่อยู่หน้าบ่ได้กี่ ใช่ ที่สวนบ่
ปั๊มน้ำขนาดหนึ่งนิ้ว ยี่ห้อมิตซูสตาร์ ตรงนี้เขาก็เขียนบอกว่าลวดทองแดงแท้ใบพัดทองเหลืองนะคะ สำหรับตัวนี้ซื้อมาในราคา สองพันแปดร้อยจ้ะ พร้อมอะไหล่ค่ะ พร้อมอะไหล่อะไหล่ก็คือพวกตัวนี้ค่ะ แล้วก็โตอยู่น้ำสร้างเพิ่นหมุนอยู่นั่นจ้ะพี่น้อง ในราคา สองพันแปดร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราจังค่อยถ้าเบิ่งว่าการใช้งานของเขามันสิเป็นแบบใด มันสิได้ผลจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังค่อยติดตามเบิ่งค่ะ อันนี้ทดลองเสียบไฟแล้วค่ะพี่น้อง ไดทำงานแล้ว แต่ว่าเห็นแล้วจุดบกพร่องนึงน้ำหยดติงติงอยู่ แสดงว่าสร้างหมุนบ่แน่น จ้ะที่นี่ไปเบิ่งแรงดันน้ำค่ะพี่น้องจ๋า ไปดูแรงดันน้ำ แห้งค่ะพี่น้องแห้งแห้งจ้ะ แรงค่ะ อ่ะ ถึงไกลปันไดเถอะได้จากเม็ด ไกลค่ะพี่น้องส่งได้ไกลอยู่จ้ะ เราจะใส่ระบบน้ำหยดก็ได้นี่ หรือว่าสปริงเกอร์ก็ยังได้ค่ะพี่น้องแห้งซ้ำนี่ โอเคค่ะ พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ คลิปติดตั้งระบบน้ำแม่ขาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ ฝากขอบไอฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำเด้อจ้า ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปที่บ่ข้ามโฆษณานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า